สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามารีวิวกับรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรถสไตล์ครอบครัวนะคะ ที่ใครๆก็ถามหาค่ะกับคันนี้เลยค่ะ มิซซู ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ ถือว่าเป็นรถปีใหม่อยู่นะคะ และออปชั่นคือเต็มมากแน่นอน แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหน้า ด้านใน แล้วก็รอบคันกันเลยนะคะ คันนี้เริ่มต้นด้วยโฉมหน้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ รวมทั้งจะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าสองจุดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ล้อแม็กได้ยางปีใหม่ไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นสีดำนะคะ สม่ำเสมอเคาะแล้วก็บาง รอบคัน รอบคันเลยนะคะคันนี้ รายละเอียด detail นะคะ ไม่มีส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ และจะเห็นได้ว่า มีเซ็นเซอร์ทุกจุดจริงๆ อย่างด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ไปแล้ว หก จุด เรียกว่าคันนี้ออปชั่นเต็มเลยคือเซ็นเซอร์รอบคัน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง และด้านบนหลังคานะคะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สิ่งที่ได้เลยเราจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ มีหมอนรองมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ Paddle Shift มาให้แล้วนะคะ ออปชั่นปุ่มกดก็คือจัดมาเต็มทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทนะคะ แบบ Engine Start แล้วก็มีออปชันต่างๆเรียงตามนี้เลยค่ะ มาที่ด้านนี้ ฝั่งนี้เป็นจอ Android ให้นะคะ Air Auto นะคะ และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบายมากเลย นี่นะคะ ช่องใส่ของเก็บของวางแก้วน้ำนะคะ อ่า ออปชั่นหรือว่าครบค่ะ ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ไฟนะคะ เปิดปิดเรียบร้อยที่เก็บแว่นก็มีนะคะ ที่บังแดดมาครบ นะคะ ทุกอย่างภายในคอนโซลเนี่ยถือว่าทำมาค่อนข้างสวยงามเลย แล้วก็คันนี้ไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ ยังอยู่ที่หลักหมื่นก็คือไมล์หกหมื่นกว่านิดๆเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ถ้ามาหารปีแล้วถือว่าใช้น้อยอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีค่ะว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะลืมบอกเปิดประตูออกมาแล้วนะคะหรูหรางดงามคือจะมีไฟอยู่ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ
Okay.
คันนี้นะคะภายในกว้างขวางแน่นอน ด้วยความที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เมื่อพับเบาะ อันนี้ไปนะคะ ก็จะมีที่ว่างสำหรับอีกชั้นหนึ่งเป็นแถวที่สามให้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ชมกันนะคะ คันนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็คันนี้ มีแอร์นะคะ มีแอร์อยู่ด้านข้างสองจุดนะคะ ติดทีวี ดี วี ดี มาให้แล้วนะคะ คันนี้เรียกว่าครบคันมากๆเลย ไฟ แอร์ปรับได้จากตรงนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดคือถัดจาก แถวนี้นะคะ แถวด้านหลังก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาพับเบาะก็จะเป็นแบบนี้ มีแอร์หลังให้อีกสองจุดพร้อมไฟนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ มีออปชั่นทั่วคันจริงๆ ทั้งภายในภายนอกนะคะ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนที่มาในราคาที่ สุดแสนจะดีนะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของเอ่อปาเจโร่ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดีราคาเด็ดอยู่ที่ประมาณ แปดแสนนิดๆเท่านั้นนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณหมื่นกว่า คันนี้ผ่อนไม่เยอะ แล้วก็ได้รถปีใหม่ไปด้วยใช้งานน้อยๆ แล้วก็รอบคันเป็นแบบนี้ ออปชั่นเต็มแบบนี้คุ้มมากเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ อยากได้รถกลับบ้านก่อนสงกรานต์และอยากได้ขนไปทั้งครอบครัว แนะนำคันนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า แอด ธอร์ออโต้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ